สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สาธารณสุขสร้างสุข ซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษา สร้างปัญญาสู่มวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยดิฉัน จุฑารัตน์ รักประสิทธิ์ อาจารย์จากกลุ่มสาขาวิชา อนามัยสิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ สาระความรู้ดีๆที่ดิฉันเนี่ยจะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องราวที่ เอ๊ะ ถ้าเราคิดดีๆเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไกลตัวไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราลองพิจารณาอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดเนี่ย ที่จริงแล้วอะค่ะ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเลยทีเดียวนะคะ พอพูดแบบนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ เรากำลังจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคจากการประกอบอาชีพค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพ เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะ อาจจะต้องเท้าความนิดนึงเนาะว่าเหตุผลที่วันนี้อะค่ะ ดิฉันได้หยิบยกเรื่องราวของโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ยมาเพื่อที่จะบอกเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบเนี่ย ก็เนื่องมาจากว่าพวกเราคงไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยพวกเราใช้เวลาในการประกอบอาชีพหรือว่าในการทำงานเนี่ยต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ บางคนอาจจะแปดชั่วโมง อาจจะเก้าชั่วโมง อาจจะสิบชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ดังนั้นยิ่งเราใช้เวลาอยู่กับสภาพแวดล้อมในการทำงานกับลักษณะงานที่ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ซึ่งมันก็มีความหลากหลายเนาะ มันก็จะทำให้เกิดการเพิ่มโอกาสเสี่ยงอะค่ะ ที่เราอาจจะได้รับสัมผัสกับสิ่งคุกคามทางด้านสุขภาพได้นะคะ ซึ่งหากว่าเราพูดถึงคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ย ข้อมูลจากกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะคะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าโรคจากการประกอบอาชีพ หรือว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ occupational disease นะคะ หมายถึงโรคที่เกิดขึ้น โดยมีปัจจัยจากการประกอบอาชีพโดยตรงค่ะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยเดียว ปัจจัยหลักเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดโรคนั้นๆนะคะ ซึ่งในการเกิดโรคนั้นๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นทันทีก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น หลังจากการได้รับสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะ ในขณะที่ทำการฉีดพ่นเนี่ย ผู้ที่ได้รับสัมผัสหรือว่าผู้ที่ทำการฉีดพ่นบุคคลคนนั้นๆนะคะ ก็อาจจะมีอาการแน่นหน้าอก มีอาการหนังตากระตุกนะคะ น้ำตาไหล คลื่นไส้อาเจียน มีผื่นคันขึ้นตามผิวหนังนะคะ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการที่เกิดอาการขึ้นในทันทีนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราพูดถึงคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ย อาจจะเป็นการเกิดขึ้นภายหลังจากการประกอบอาชีพนั้นๆก็ได้นะคะ โดยใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นโรคซิลิโคซิสค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงโรคซิลิโคซิสเนี่ย การเกิดโรคนี้นะคะ จะมีระยะเวลาการก่อโรคที่เราเรียกว่า latency period เนี่ยค่อนข้างจะนานเลย คือถ้าเรานับรวมระยะเวลาตั้งแต่เริ่มได้รับสัมผัส จนกระทั่งมีอาการ แล้วก็มีอาการแสดงออกมาค่ะ จะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสัก สิบห้า ปีเลยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โรคจากการประกอบอาชีพนั้นเนี่ยก็จะมี ระยะเวลาการฟักตัวของโรคเนี่ยนานนะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราพูดถึงโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วความสำคัญของกลุ่มโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ยจะอยู่ที่เมื่อเป็นแล้วอะค่ะ มักที่จะรักษา แล้วไม่หายขาด ทำให้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆเลยที่ที่พวกเราจะต้องมาทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นะคะว่าการที่จะเกิดโรคจากการประกอบอาชีพได้นั้นมันมีความเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง แล้วก็โดยเบื้องต้นเนี่ยพวกเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่านอกจากนี้นะคะ นอกจากคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพแล้วเนี่ยก็มีคำศัพท์อีกคำนึงค่ะ ที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันค่ะ นั่นก็คือคำว่าโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการประกอบอาชีพ หรือว่าภาษาอังกฤษนะคะก็คือ work related disease ค่ะ ซึ่งจะหมายถึงลักษณะนะคะของการประกอบอาชีพ หรือว่าสภาพแวดล้อมในการประกอบอาชีพนั้นๆเนี่ยไปกระตุ้นทำให้โรคเดิมของผู้ป่วยคนนั้นๆนะคะแสดงอาการออกมา หรือว่าอาจจะทำให้อาการเนี่ยแย่ลงไปกว่าเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นในผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ ก็อาจจะมีอาการเส้นเอ็นอักเสบได้ง่ายนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยไปประกอบอาชีพเนาะที่จะต้องมีการใช้แรง หรือว่าออกแรงกล้ามเนื้อซ้ำๆ หรือว่าอยู่ในท่าทางการทำงานที่มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะคะ ก็อาจจะทำให้แสดงอาการเกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะ ทุกๆท่านคะ คิดว่าทุกๆท่านเนี่ยเริ่มที่จะเห็นภาพความชัดเจนของคำว่าโรคจากการประกอบอาชีพกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าหากถามว่าปัจจุบันนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของผู้ประกอบอาชีพเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดการป้องกันการเกิดโรคจากการประกอบอาชีพ ก็คงจะต้องตอบว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะได้มีแนวทางในในเรื่องของการพัฒนาการดำเนินงานนะคะ รวมทั้งให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากว่าปัจจุบันนี้นะคะมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะมีเหตุผลในการประกาศใช้ด้วยว่า เนื่องจากสถานการณ์ของโรคนะคะที่เกิดขึ้นจากการประกอบอาชีพรวมทั้งโรคจาก สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือยังไม่มีกลไกในการเฝ้าระวังในการป้องกันหรือว่าการดำเนินการควบคุมโรคอย่างเป็นระบบนะคะก็เลยได้มีการกำหนดให้มีแนวทางในการควบคุมโรคเพื่อให้สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะแล้วก็นำไปสู่การยับยั้งไม่ให้เกิดโรคจากการประกอบอาชีพเนาะแล้วก็โรคที่ เกิดเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่จำเป็นที่ต้องตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเนาะถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคกันดีกว่าค่ะคือเมื่อเราพิจารณาถึงปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคจากการประกอบอาชีพขึ้นในบุคคลในคนคนหนึ่งๆนะคะเราอ่ะจะพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับทั้งตัวบุคคล กับทั้งสภาพการประกอบอาชีพของเขาอะนะคะก็คือลักษณะการทำงานนั่นแหละแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการประกอบอาชีพด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆให้ให้ได้เข้าใจกันนะคะอย่างเช่นในประเด็นตัวบุคคลค่ะ ตัวอย่างอายุเนาะอายุที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลค่ะก็จะทำให้ภูมิต้านทานโรคของแต่ละบุคคลเนี่ยแตกต่างกันตามไปด้วยถูกต้องไหมคะ ในขณะเดียวกันค่ะอีกอีกสักประเด็นหนึ่งเนาะก็คืออ่าสุขลักษณะส่วนบุคคล ตัวอย่างอย่างเช่น จะต้องมีการล้างมือทุกครั้งนะหลังจากที่เลิกปฏิบัติงานนะคะหรือว่าหลังจากที่ ทำงานเสร็จแล้วเนาะยกตัวอย่างเช่นกำลังทำงานสัมผัสกับสารเคมีอยู่พอทำงานเสร็จแล้วก็จะต้องล้างมือ หลังจากที่ทำงานเสร็จนะคะหรือว่าล้างมือก่อนรับประทานอาหารเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นสุขลักษณะส่วนบุคคลนะคะหรือแม้กระทั่งในประเด็นในเรื่องของการพักผ่อนค่ะ ถ้าหากว่าพักผ่อนน้อย ก็ย่อมที่จะมีโอกาสเกิดโรคได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะถ้าเราพูดถึงสภาพการประกอบอาชีพเนาะหรือว่าลักษณะการทำงานนะคะรวมทั้งสภาพแวดล้อมในการประกอบอาชีพตัวอย่างที่คิดว่าน่าจะทำให้ ผู้ฟังทุกๆท่านเนี่ยนึกภาพตามออกได้ชัดเจนขึ้นนะคะก็อย่างเช่น หากว่าได้ทำงานเนาะที่มันไปเกี่ยวข้องกับการสัมผัสสารตะกั่วอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะแน่นอนเลยลักษณะงานของเราที่ต้องไปเกี่ยวข้องแล้วก็มีการสัมผัสจับต้องกับสารตะกั่วเนี่ยแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ได้รับสัมผัสสารตะกั่วอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคพิษตะกั่วในที่สุดได้นะคะ ทีนี้นอกเหนือจาก การที่เราจะต้องรู้ว่าปัจจัยอะไรบ้างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยมันก็มีความจำเป็นเนาะที่เราเนี่ย ควรจะต้องทำความเข้าใจในกระบวนการของการซักประวัติหรือว่าการวินิจฉัยโรคจากการประกอบอาชีพกันสักนิดนึงนะคะว่า มีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะดิฉันได้อ้างอิงข้อมูลมาจากแนวทางการวินิจฉัยโรคและก็ภัยจากการประกอบอาชีพเบื้องต้นสำหรับหน่วยบริการสาธารณสุขนะคะ โดย พบว่าในกระบวนการซักประวัติแล้วก็วินิจฉัยโรคจากการประกอบอาชีพเนี่ยค่ะก็จะเริ่มต้นด้วยคำถามคัดกรองเนาะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญเลยค่ะตัวอย่างคำถามคัดกรองที่สำคัญนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นมีคำถามที่ถามว่าท่านทำงานอะไรและทำงานนั้นเนี่ยอย่างไร ทำมานานแค่ไหนแล้ว นะคะ แล้วก็มี คำถามที่ถามว่าแล้วในขณะทำงานเนี่ยท่านเนี่ยได้มีการสัมผัสกับสิ่งคุกคามในการทำงานด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นสัมผัสเสียงดังสัมผัสฝุ่นสัมผัสกับสารเคมี มีบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่านอกเหนือจากนั้นค่ะอีกสักคำถามนึงเนาะซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะก็คือถามถึงเรื่องอาการค่ะ ก็จะเป็นลักษณะคำถามที่ถามว่าอาการและอาการแสดงที่ท่านเป็นเนี่ย มีความสัมพันธ์กับระยะเวลาการเข้างานไหมก็คือเวลาที่ไปทำงานจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ท่านมีอาการหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นวันหยุดล่ะวันหยุดมีอาการไหมนะคะลักษณะคำถามที่ได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะเป็นคำถามคัดกรองที่สำคัญนะคะที่ทำให้ สามารถที่จะไปเชื่อมโยงข้อมูลได้เนาะว่าการเกิดโรคของบุคคลคนนั้นในในปัจจุบันนะคะมันจะไปมีความเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานจริงหรือเปล่านะคะ ในขณะเดียวกันค่ะก็จะต้องมีรายละเอียดอื่นๆเนาะที่มาเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะคะโดยที่มีความจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องมีแนวทางในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเพื่อให้ได้มาว่า บุคคลคนนั้นๆนะคะหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยป่วย ด้วยโรคนั้นๆจริงๆ ก็คือโรคจากการประกอบอาชีพ และก็ ไปวิเคราะห์ข้อมูลจนกระทั่งพบเจอว่าสถานที่ทำงานเนี่ยมีสิ่งที่เป็นสาเหตุของอาการป่วยจริงๆและไปเชื่อมโยงกับข้อมูลที่ว่าระยะเวลา มันเหมาะสมในการเกิดโรคนั้นๆนะคะมีผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยัน มีการวินิจฉัยแยกโรคนะคะว่าเป็นโรคนั้นจริงๆเนาะแยกออกจากโรคอื่นๆที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะก็จะต้องมีข้อมูลทางด้านระบาดวิทยาเพื่อสนับสนุนด้วยนะคะถึงจะสามารถที่จะวินิจฉัยโรคจากการประกอบอาชีพได้อย่างชัดเจนซึ่งในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อที่จะค้นหาความเสี่ยง ว่า ในสถานที่ทำงานของเราหรือว่าในสถานประกอบการเนี่ย มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคจากการประกอบอาชีพไหมถ้าหากว่าผู้ประกอบอาชีพเนี่ยไปทำงาน อยู่ในสถานประกอบการหรือในสถานที่ทำงานนั้นๆนะคะซึ่งมันมีความจำเป็นมากๆเลยอะค่ะที่ ผู้ที่ประกอบอาชีพทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพให้มีความปลอดภัยนะคะให้สุขภาพดีเนาะอันนี้เป็นเป็นเรื่องพื้นฐานเลยที่สำคัญนะคะดังนั้นสถานประกอบการหรือว่าสถานที่ทำงานต่างๆค่ะก็ควรจะต้องมีการดำเนินงานในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะปัจจัยต่างๆเลยที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของผู้ประกอบอาชีพนะคะโดยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะจะสามารถใช้เป็นข้อมูลในการที่จะจัดทำแบบประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรคได้นะคะ อันนี้จะมีความสำคัญมากๆเลย ดังนั้นถ้าหากว่า จะถามว่าแล้วข้อมูลอะไรบ้างล่ะที่ที่มันเป็นข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้เนาะที่ต้องมีการรวบรวมนะคะก็จะประกอบไปด้วย ข้อมูลที่เราจะต้องค้นหานะคะแล้วก็รวบรวมว่า ในสถานที่ทำงานเราหรือว่าในสถานประกอบการที่เราทำงานอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยเสี่ยง อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะตัวอย่างอย่างเช่นมีสารเคมีไหมนะคะที่ใช้อยู่ในกระบวนการผลิตหรือว่าใช้ในกิจกรรมต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะต้องไปดูถึงประเด็นถัดมาก็คืออ้าวแล้วถ้ามีการใช้สารเคมีอย่างเงี้ยคุณสมบัติของสารเคมีนั้นๆน่ะเป็นยังไงบ้างนะคะตัวอย่างอย่างเช่นสถานะของสารเคมีอะค่ะที่อุณหภูมิต่างๆถ้าเราใช้ในอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ในรูป ของเหลวแต่กลายเป็นไอได้ง่ายหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ที่จะมาวิเคราะห์คุณสมบัติของสารที่เกี่ยวข้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่จะต้องเอ่อมีข้อมูลเพิ่มเนาะก็คืออันตรายแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อได้รับสัมผัส ยกตัวอย่างเช่นสารเคมีตัวนั้นๆเนี่ยจะเข้ามาทำอันตราย อวัยวะ ใดซึ่งเป็นอวัยวะเป้าหมายที่เขาจะสะสมอยู่ไหมนะคะอย่างเช่นในกรณีของสารตะกั่วอย่างเงี้ยก็จะสะสมในเลือดแล้วก็ในกระดูก ข้อมูลพวกนี้ค่ะก็จะต้องถูกเก็บรวบรวมเอาไว้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลการตรวจวัดปริมาณของ ปัจจัยเสี่ยงนั้นๆนะคะอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงสารเคมีเนาะเราก็ควรที่จะต้องมีผลการตรวจวัดปริมาณสารเคมีในบรรยากาศในการทำงานนะคะในในพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันชัดเจนว่า ผู้ประกอบอาชีพหรือว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือเปล่า นะคะ ถัดมานะคะข้อมูลอีกส่วนหนึ่งเนาะที่จะต้องมีก็คือสถิติการป่วยแล้วก็ผลการตรวจสุขภาพค่ะซึ่งสถิติการเจ็บป่วยของคนทำงานในสถานที่ทำงานหรือว่าในสถานประกอบการเนี่ยก็จะชี้ชัดให้เราเห็นถึง สภาวะการปัจจุบันเนาะหรือว่าภาวะสุขภาพณปัจจุบันนะคะแล้วก็สามารถที่จะแสดงแนวโน้มความเสี่ยงได้ด้วยว่าเออเฮ้อถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลเนาะสามปีห้าปีสิบปีย้อนหลังอย่างเงี้ยกราฟพอตีออกมาเป็นกราฟแล้วมันมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะตรงนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ย พยากรณ์หรือว่าคาดการณ์แนวโน้มความเสี่ยงได้ในอนาคตนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นประเด็นของการจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลหรือว่าอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนั่นเองนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าในการปฏิบัติงานบางลักษณะงานหรือว่าในงานที่ต้องไป สัมผัสกับ สิ่งคุกคามนะคะได้มีการจัดซื้ออุปกรณ์ที่ผ่านการรับรอง นะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีมาตรฐานหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะต้องเอาข้อมูลพวกนี้มารวบรวมด้วยจะได้รู้ว่าผู้ประกอบอาชีพนะคะหรือว่าคนทำงานหรือว่าพนักงานในสถานที่นั้นๆเนี่ยได้ได้รับการคุ้มครองเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของ อ่าการจัดการกะการทำงานนะคะหรือว่าการทำงานล่วงเวลาอันนี้ก็จะต้องเอา record ออกมาดูเพื่อที่จะตรวจสอบว่า ผู้ประกอบอาชีพหรือว่าพนักงานหรือคนทำงานในสถานที่นั้นๆนะคะ ทำงานในภาวะที่เร่งรีบมากเกินไปไหมหรือว่าทำงานล่วงเวลาบ่อยๆหรือเปล่าอย่างเดิมเนาะเราทำงานกันเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าในสถานประกอบการใดสถานประกอบการหนึ่งเนาะมีการทำงานล่วงเวลาเยอะแล้วก็บ่อยเกินไปทำให้พนักงานหรือว่าคนทำงานเนี่ยต้องอยู่ใน สภาพแวดล้อมหรือว่าได้รับสัมผัส กับปัจจัยคุกคามสุขภาพเนี่ยนานขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเอามาใช้ในการประเมินความเสี่ยงได้นะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนสุดท้ายค่ะก็คือข้อมูลการสอบสวนกรณีการเกิดโรคจากการประกอบอาชีพนะคะมันก็จะเป็นรายละเอียดที่ทำให้เราได้ทราบ ข้อมูลเพิ่มขึ้นถ้าหากว่ามีมีการมี กรณีศึกษานะคะหรือว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมารวบรวมแล้วก็ทราบว่าการทำงานเนี่ย เป็นลักษณะใดเนาะ เกิดโรคจากการทำงานได้อย่างไรเกิดโรคจากการประกอบอาชีพหรือการทำงานได้อย่างไรนะคะระยะเวลาในการพัฒนาโรคล่ะยาวนานไหมอาการที่ตรวจพบเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นเป็นตัวอย่างนะคะที่ที่มาเล่าให้ให้ท่านผู้ฟังได้ได้เข้าใจคร่าวๆเนาะแล้วก็คิดว่าน่าที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะนะคะให้ให้พอที่จะ เชื่อมโยงได้ว่าเอ๊ะแล้วอย่างงานที่ฉันทำอยู่ล่ะ ฉันทำงานสัมผัสจับต้องกับอะไรบ้างนะคะมันเป็นสิ่งที่จะมาคุกคามต่อสุขภาพไหมมีความเชื่อมโยงกับการที่จะเกิดโรคจากการประกอบอาชีพหรือเปล่าเนาะก็ดิฉันก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ค่ะก็จะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะหรือว่าต้องการคำแนะนำนะคะหรือว่าต้องการติชมรายการค่ะสามารถ ติดต่อมาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันนี้ดิฉันจุฑารัตน์ รักประสิทธิ์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ